เกิดใหม่เป็นสามีภรรยาชาวสวนผู้มั่งคั่งยุค 70 ตอนที่ 168 ช่างเจรจา กระต่ายหนึ่งคู่ทำเงินได้หลายสิบหยวนสะใภ้จ้วงอดไม่ได้ที่จะถาม ถ้านับจากปีนี้ตั้งแต่ต้นปีจนปลายปีก็ยุ่งทั้งปีแล้วการทำเงินได้กี่สิบหยวนก็ถือว่าไม่เลวแน่นอนว่าในกรณีที่หาเงินมาพอสำหรับค่าอาหารในหนึ่งปีไว้ล่วงหน้า แต่ปีนี้ทุกคนเริ่มทำงานกันเองแล้วหรือไม่ก็ต้องรอหลังช่วงเก็บเกี่ยวฤดูใบไม้ร่วงก็จะได้มากอีกสักหน่อยแต่ก็ต้องยอมรับว่าเงินกี่สิบหยวนก็ไม่ใช่น้อยๆเลย ไม่เช่นนั้นจะรู้สึกตกตะลึงหลังได้ยินจากปากเจ้าเหวินเทาว่าติดหนี้คนอื่นมากมายขนาดนั้นได้อย่างไรกันหากเปลี่ยนเป็นคนอื่นชาตินี้ทั้งชาติอาจจะไม่มีปัญญาคืนเงินจำนวนนี้ก็ได้ เป็นไปไม่ได้หรอกมั้งในบ้านเลี้ยงหมูไว้2ตัวตลอดทั้งปียังขายได้ไม่เท่าไรเองทว่าหลี่เฟินกลับไม่ค่อยเชื่อเท่าไรนัก ปีนี้ในบ้านของหลี่เฟินเลี้ยงหมูไว้2ตัว หมูในตอนนี้ไม่ได้อ้วนเหมือนกับหมูในยุคหลังหากยึดตามน้ำหนัก100ชั่งถึงจะนำออกมาจากคอกได้แปลว่าหมูขน1ชั่งก็ได้ราคาประมาณ3เหมา หมูขนหมายถึงหมูที่ถูกขายออกไปทั้งตัวหมู100ชั่งจะได้ราคา30กว่าหยวน หมู2ตัวก็ได้เงินประมาณ70หยวนอาจจะมีมากกว่านี้แต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรแต่ก็ยังอยู่ในตัวเลขนี้ ถ้าหากคำนวณแบบนี้การเลี้ยงกระต่ายก็ทำเงินได้ดีกว่าหมูไม่ใช่เหรอเลี้ยงหมูเหนื่อยมากเลยด้วย เมื่อกี้คำนวณดูแล้วตัวเลขนี้ไม่ได้มากเกินความเป็นจริงเงิน10กว่าหยวนก็ไม่ได้ถือว่ามากมายอะไรถ้าเลี้ยงดีๆคาดว่าคงได้เงินประมาณ100หยวนฝ่ายบัญชีพูด ได้ยินแล้วใช่ไหมเจ้าเหวินเทามีความมั่นใจมากพอขณะกล่าวถ้าเลี้ยงให้ดีก็ไม่ได้แย่ไปกว่าการเลี้ยงหมูของพวกคุณเลยผมเองก็รู้ว่าการเลี้ยงหมูไม่ใช่เรื่องง่ายที่บ้านแม่ยายผมก็เลี้ยงเหมือนกันเมื่อมาเทียบกันแล้วผมจึงคิดว่าเลี้ยงกระต่ายคุ้มค่ากว่าแน่นอนการเลี้ยงกระต่ายไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันโดยเฉพาะการเลี้ยงให้ดีเงินมันก็ไม่ได้ตกลงมาจากฟ้าไม่ใช่เหรอ ทุกคนลองคุยกันก่อนก็ได้ ทุกคนเริ่มพูดคุยกันจริงๆกระต่ายพวกนี้ให้พวกลูกๆในบ้านเลี้ยงได้ไม่ได้รบกวนเวลาทำงานของพวกเราอยู่แล้วฉันเองก็คิดว่าไม่เลวเลยนะ ดีขนาดนี้จริงๆเหรอทำไมฉันถึงรู้สึกเชื่อถือไม่ได้เลย มีอะไรเชื่อถือไม่ได้เงินจำนวนนี้ก็คำนวณออกมาชัดเจนแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ฉันบอกแล้วที่เจ้าหกเจ้ากล้าสร้างบ้านแบบนี้ที่แท้ก็ได้เงินมาจากการเลี้ยงกระต่ายจริงๆแต่ทำไมเจ้าหกเจ้าถึงเอาเรื่องดีๆแบบนี้มาบอกพวกเราล่ะ เมื่อฟังมาถึงตรงนี้เจ้าเหวินเทาก็เอ่ยปากพูดว่าทำไมผมถึงบอกพวกคุณงั้นเหรอก็เป็นเพราะว่าพวกเราอยู่หมู่บ้านเดียวกันไงเราอยู่หมู่บ้านเดียวกันก็ต้องดูแลซึ่งกันและกันสิต้องรวยไปด้วยกันรวยคนเดียวไม่เรียกว่ารวยหรอกนะรวยเป็นกลุ่มต่างหากล่ะที่เรียกว่ารวยอย่างแท้จริง คำพูดนี้ของเจ้าเสี่ยวลิ่วฟังดูดีนักช่างเข้าใจเจรจาจริงๆเลขามองท่าทางในการพูดคุยของเขาภายในใจก็แอบชื่นชม เจ้าเหวินเทาที่ไม่รู้ว่าเลขากำลังคิดอะไรอยู่ในใจอยู่ข้างๆพูดต่อไปว่าผมเคยได้ไปเห็นที่หมู่บ้านไทผิงแล้วทางฝั่งนั้นพวกเขาใช้ชีวิตกันได้เป๊ะนอยอย่างดีเลยคนทางฝั่งพวกเรากลับคิดว่าแค่ได้กินได้ดื่มให้อิ่มก็ถือว่าชีวิตดีแล้วคนพวกนั้นได้กินอิ่มดื่มพอมาตั้งนานแล้วแถมยังมีความต้องการที่มากกว่านั้นด้วยพวกเขายังอยากใส่ชุดดีๆมีบ้านดีๆพวกคุณเองก็ควรจะออกไปดูจริงๆนั่นแหละจะได้นำมาเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างกันไม่งั้นความต้องการที่พวกเราคิดหากออกไปข้างนอกคงได้ถูกคนอื่นหัวเราะเยาะแย่เลยเหมือนกะ บกในกะลานั่นแหละที่ไม่เห็นโลกภายนอก เจ้าหกเจ้าการเปรียบเปรยของนายช่างไม่น่าฟังเอาเสียเลยสามีของลีเฟิร์นกล่าว ที่ผมพูดเขาเรียกว่าเป็นคำพูดของจริงไม่มีเสริมปรุงแต่งเข้าใจไหมเจ้าเหวินเทากล่าว ถ้ามันง่ายเหมือนกับที่เจ้าหกเจ้าพูดแบบนี้ทำไมถึงไม่มีใครเลี้ยงล่ะสะใภ้จ้วงแสดงความสงสัยของหล่อนออกมา เจ้าเหวินเทาชอบคำถามที่ตรงเป้าหมายแบบนี้มากกล่าวว่าคำถามนี้ถามได้ดีนะทำไมคนอื่นถึงไม่เลี้ยงก็เป็นเพราะทุกคนเป็นเหมือนกับพวกคุณไงก่อนที่ผมจะแจกแจงให้เห็นถึงตัวเลขนี้พวกคุณคิดอยากจะเลี้ยงกระต่ายที่ไหนกันก็ไม่เคยคิดใช่ไหมล่ะ ข้อแรกคือพวกคุณไม่รู้ว่าการเลี้ยงกระต่ายจะทำเงินได้ขนาดนี้ข้อ2คือความรู้ของพวกคุณมีจำกัดถ้าผมไม่พูดออกมาแม้แต่ความคิดด้านนี้พวกคุณก็คงไม่มีแน่จะว่าไปผมเจ้าเหวินเทาก็ไม่ได้ออกนอกหมู่บ้านแบบเปล่าประโยชน์ผมได้เห็นแล้วว่าเศรษฐกิจการตลาดภายนอกในตอนนี้กำลังเฟื่องฟูเหมือนกับการฟื้นตัวของทุกสิ่งในฤดูใบไม้ผลิพวกคุณทำนาอยู่ในชนบทตลอดทั้งวันไม่มีทางจินตนาการถึงฉากนั้นได้หรอก ที่ผมรู้ก็เป็นเพราะวิ่งออกไปข้างนอกบ่อยๆตอนนี้ก็มีหลายคนที่คิดจะขับรถสามล้อออกไปข้างนอกเหมือนกับผมไม่ใช่เหรอ นอกจากนี้ถ้าหากเลี้ยงกระต่ายเยอะขึ้นพวกคุณเองก็ต้องระวังเหมือนกันไม่ใช่ปากเอาแต่พูดฉอดๆนี่ผมไม่ได้เลี้ยงแบบปล่อยออกไปวิ่งพล่านข้างนอกนะแต่เป็นการเลี้ยงไว้ในกรงน้ำกับหญ้าต้องมีห้ามขาด นอกจากนี้ยังมีเรื่องความสะอาดถ้าจัดการไม่ดีกระต่ายก็จะเป็นโรคดูอย่างผมสิถ้าไม่ใช่เพราะขายออกไปก่อนหน้านี้ก็มีหลายร้อยตัวแล้วแต่ก็ทำไม่ได้หรอกกระต่ายเยอะๆขนาดนั้นถ้าไม่มีพื้นที่เลี้ยงกว้างขวางพอกระต่ายก็ต้องทนทุกข์ทรมานมันก็จะไม่ยอมเติบโตและไม่ยอมคลอดกระต่ายน้อยออกมาด้วย ดังนั้นเจ้าสิ่งนี้ไม่ใช่ว่าคิดจะเลี้ยงก็เลี้ยงได้ต้องมีพื้นที่ด้วยไม่งั้นก็จะเลี้ยงได้แค่นิดเดียวแต่เรื่องนี้ไม่มีอะไรต้องเครียดทำแบบเดียวกับผมก็ได้ตรงที่เลี้ยงไปด้วยขายไปด้วยไม่เพียงแต่ลดปัญหาแต่ยังมีเงินเข้ามาไม่ขาดสายด้วยนะ ครั้นพูดออกไปขนาดนี้ทุกคนก็เริ่มจะเข้าใจแล้ว ถ้าพูดถึงประสบการณ์ทุกคนไม่มีทางที่จะสู้เจ้าหกเจ้าที่วิ่งออกไปข้างนอกได้เพราะทุกคนไปอำเภอกันน้อยครั้งมากยิ่งไม่ต้องพูดถึงเจ้าหกเจ้าที่วิ่งไปถึงในจังหวัดเป็นครั้งคราว เทียบกันไม่ได้หรอก กระต่ายหนึ่งตัวเลี้ยงนานเท่าไหร่ถึงจะขายได้ล่ะพี่สามเจ้าถาม เจ้าเหวินเทามองไปก็พบว่าเป็นพี่สามของเขา ประมาณ4 เดือน เจ้าเหวินเทากล่าว4 เดือนเหรองั้น1 ปีก็ขายได้3 ครั้งน่าสิพี่สามเจ้าดอลิ้น พี่สามพี่คิดคำนวณแบบนี้เหรอ1 ปีขายได้3 ครั้งปีที่แล้วผมเก็บลูกกระต่ายมาได้ครอกหนึ่งจากในนาผมเองก็ไม่รู้ว่าขายไปได้กี่รอบเจ้าสิ่งนี้ขึ้นอยู่กับพลังงานที่พี่ใส่เข้าไปด้วยนะถ้าพี่ให้มันน้อยผลตอบแทนก็ไม่มากถ้ามันง่ายขนาดนั้นก็คงไม่ต่างอะไรกับมีเงินตกลงมาจากบนฟ้าแล้วล่ะเจ้าเหวินเทากล่าว แม้พี่สามเจ้าจะรู้สึกว่าคำพูดของเจ้าหกเชื่อไม่ได้แต่ก็ยังพูดว่าเอาเธออย่างอื่นฉันไม่พูดแล้วนายจะไปซื้อกระต่ายพ่อพันธุ์ตอนไหนฉันจะเลี้ยงไว้ก่อน4 คู่ นายบอกว่ากระต่ายตัวผู้1 ตัวกับกระต่ายตัวเมีย3 ตัวก็ได้แล้วใช่ไหม หน่อยนี่สนับสนุนน้องชายจังเลยนะเป็นพี่ชายที่แสนดีจริงๆมีคนพูดติดตลก พี่สามเจ้ายิ้มแหงอยู่แล้วถึงเวลาที่พวกเราสองพี่น้องร่ำรวยนายก็อย่ามาอิจฉาตาร้อนแล้วกัน พี่สะใภ้รองเจ้ารีบพูดน้องสามเธอจะเลี้ยงกระต่ายจริงๆเหรอ หล่อนนั่งฟังมานานแล้วแต่ก็ต้องชื่นชมน้องสามีคนเล็กจริงๆที่เป็นคนช่างเจรจาการเลี้ยงกระต่ายไม่มีทางที่จะได้เงินดีขนาดนั้นแต่เมื่อได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่าไม่เลวเลย และคิดไม่ถึงว่าเจ้าสามที่เป็นคนคิดอย่างละเอียดรอบคอบมากที่สุดจะเอ่ยปากพูดว่าจะเลี้ยงกระต่ายณที่แห่งนี้ ก็ใช่น่าสิเจ้าสิ่งนี้เงินลงทุนน้อยขนาดนั้นแถมยังขายได้ตั้งเยอะอีกทำไมฉันจะไม่เลี้ยงล่ะเจ้าหกนายต้องเลือกกระต่ายดีๆให้ฉันนะอย่าหลอกพี่สามคนนี้ของนายล่ะพี่สามเจ้าพูดกับเจ้าเหวินเทาที่อยู่บนเวที เขาสงสัยมานานแล้วว่าเจ้าหกร่ำรวยได้เพราะพึ่งพาสิ่งนี้อีกอย่างเมื่อได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่าไม่เลวเลยจริงๆถ้าเช่นนั้นลองเลี้ยงดูก็ดีเหมือนกัน
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ